ไม่มีกฎหมาย
สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้เรามารีวิวเกี่ยวกับรถเกี่ยว นี่ปากเกี่ยวข้าวโพดนะครับ อันนี้เกี่ยวข้าวโพด อันนี้ตัวดึงข้าวโพดนะครับ ก็เรียกว่าโซ่ ปากจรวด ตัวนี้เป็นปากจรวด เนาะ ดึงออกมานะครับ ปากจรวดตรงนี้ ปากตัวนี้ไว้สำหรับ แหวกข้าวโพดนะครับ แล้วก็เกี่ยวตัวนี้เป็นตัว ดึงข้าวโพดเข้าไปนี่ครับดึงข้าวโพดเข้าไป แล้วก็จะมี เดือยตัวนี้นะครับ นี่ครับเป็นตัวปั่นเข้าไปข้างในในช่องนี้นะครับ นี่ช่องตัวนี้นี่เป็นเดือยนะครับนี่เป็นเดือย เดือยตรงปากข้าวโพดนะครับ
มึงดูดีๆอ่ะป่าเขาอ่ะเขาทำอย่างนี้เลยเว้ย
ตัวนี้เป็นตัวปล่อยนะครับ ตัวปล่อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปล่อย ส่วนอุ้มนะครับ อุ้มจะอยู่ด้านบน ส่วนตัวนี้เป็นอุ้มนะครับ เวลาเกี่ยวเข้าไปแล้วจะ มีข้าวโพดเข้าไปอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับถ้าพับ ถือพับอยู่นะครับ นี่คือตัวรถนะครับจะมีสายพานระบบสายพาน อันนี้ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องด้านหลังตรงนี้นะครับ ห้องเครื่อง ต้องมีพัดลมพัดนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดความร้อนนะครับ นี่ช่องปล่อยนะครับ แกนครับพวกปล่อยพวก กาบนะครับ นี่นะครับ ถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันอยู่ตรง นี่ถังน้ำมันนะครับ ดำๆตรงนี้นะถังน้ำมัน ฝากติดตามช่องนะครับ พาทำพารวยนะครับ กดไลค์กดแชร์